ยังคลำเป้าอยู่ครับ muaythai เสียบเลยครับ
โอ้โหโอ้ย
โอ้เจอเสียบซ้ายครับ ดอกนี้เต็มเต็มครับอู้ยแล้วเลือดเลยครับ เลือดออกครับ
โอ้โห เลือดกำเดาทะลักเลยครับ
โอ้น่าจะเจอศอกไปด้วยครับหวังทิงเย่ ระบบหายใจลำบากเลยครับตอนนี้
โอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับนี่ โอ้ย นี่คือแม่ไม้ muaythai ครับ
เอ้าลุกไม่ลุกครับลุกไม่ลุกไม่ไหวครับ
สองหลังครับฮิรันม้วนแผ่นดิน
ไม่
ฮิรันม้วนแผ่นดิน
เชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับ2 สัปดาห์ติดๆเลยครับพี่อ้นครับ
นี่คือความมันความสะใจของ8 เม็ด muaythai ครับ
ปาฏิหาริย์มีจริงครับ โอ้โห
ยอดเยี่ยมจริงๆครับขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ
สัปดาห์ก่อนมีการบวกหมัดกับศอกโอ้และนี่ครับท่านผู้ชมครับ ตบด้วยศอกซ้ายไม่ถึงครับ
โอ้ย
หิรันม้วนแผ่นดินเลยครับนี่ครับซ้ายไม่ถึงโอ้โห
โอ้ย
แต่ขวาโดนเต็มๆครับ
แล้วนี่ครับจังหวะนี้สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
โอ้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ศิลปะแม่ไม้ muaythai อันตรายจริงๆครับ